สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนพบพ่อกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามเช้าๆหลังฝนตกพี่น้อง มาเฮือน มาได้ยินบ่ลูกห้องนะ พี่น้องเก็บหอยโข่งนำกันเด้อหลังจากฝนตกเช้าเนาะเมื่อคืนนี่ฝนตกโอ้ยแนวใส่ก็บ่ได้เอาลงมาพี่น้องเอ้ยลงมาเป่งน้ำตะกะอะไรก็ลงมาเลย นี่เฮ้ยพี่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 เฮ้ยพี่ นี่เฮ้ยหน่วยนึงนี่ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องอุ้มไก่ทองเลยเดี๋ยวนี้ ไก่ทองก็ลงมานำ ถูหญ้าปลาลุง ปลายหนึ่งพี่น้องไม่โค้ง ไม่ปลาลุงเบิ่งนะเฮ้ย เป็นคู่เป็นคู่อยู่พี่น้องเอ้ยนี่เฮ้ยนี่ โอ้ย ทุ่งยางบ่มีบ่แหง กระปุกน้ำบ่มีบ่
นี่
ไปเอามาตัดใส่นะ กองไว้คือเก่าพี่น้องจ้า สิไปหาแนวมาใส่ เพราะวัน ลงมาอันนะพี่น้อง ลงมาเป็นน้ำตะกะแล้วบ่ได้ถือขู่ถือแข้งลงมาเนาะ บ่ไข่ก็ลงมากับไก่น้อยเฮาก็ลงมากับหมากกระจก หมากกระจก โอ้ยลูกก็อยากลงเฮ้ยเอ้ย ผู้ เอาตุงน้ำมาตัดใส่พี่น้อง เก็บหอยโข่งมือต้มเศร้านี่หน่วยนึงนี่ ลงเก็บนั่นล่ะก้อนคำ เนี่ยนะคู่หนึ่งเป็นคู่เป็นคู่พี่น้องเอ้ยหักถ่ายจี้ใกล้บ่ได้ อัน <laughs> ถ่ายจี้ใกล้บ่ได้เพราะว่า ลูกชายก็อยู่ในแอว นานบายบาย อย่าถอดออกหมวกนั่นบุญแต่แม่ครัวท่านพี่น้องเอ้ย บายบายดู บายบาย ซ้อมน้ำพอพอแล้วของพอย่าง สบายดีเด้อพี่น้อง บรรยากาศพาลูกชายลงมา ทงไห่ทงหน้า ทงไห่ทงหน้า หลอดแต่เศร้าแต่เสี้ยวโลด พี่น้องเอ้ยพาลงมาหลอดแต่เศร้ากะใส่หมวกไห้ก็มีแต่ถอดจากลงน้ำ ปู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  แน่มึงพอ นี่ใส่เลย เบิ้งลูกนี่ให้อีพอมาเก็บเอานี่ เดี๋ยวไอ้ตัวหนาเจ้านะ นี่สองหน่วยเฮ้ย
บ่เก็บไก่
โอ้ยให้บักไก่ลงมันก็เปียกแล้วแหล้วมื้อนี้นะ พี่น้อง นี่นี่เฮ้ยนี่นี่นี่ ต่อไปนะก็มีนะแก้มกันนะ อย่าไปอีกอันนี้นะอย่าไปอีกนะหน่วยหนึ่ง เออ พี่น้องเอ้ย
เก็บไปยัง ปล่อยบ่
เก็บไปต้มตัว บอกแล้วว่าเก็บไปเห็นยัง
ไปปล่อย
นกปลาลุงเก็บไปค้างไว้เลยก็ต้มตัว
ปล่อยนะ อนุรักษ์ไว้
หอยธรรมชาติพี่น้อง
อนุรักษ์ไว้เนาะไก่ มันสิเบิดล่ะ ใช้อะไรหน่วยนี่นะ
จะเก็บเอาเบิดเลยเด้
โอ้ นั่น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 
นะเฮ้ยนะ พุ่นหน่วยหนึ่ง เอาไปยังกระปูนะ
ทอด
โอ้ยทอดกับตัวใหญ่กว่าหันก็คืออยู่เนาะปลาลุงนี่เฮ้ยนี่สองหน่วยพุ่นนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยไผก็มาอุ้มมันน้องไก่ทองซอยนี่บืนลงบืนลงเห็นน้ำเดียวนี่นะ เนี่ยเฮ้ยหน่อยหนึ่งนะไต่งมๆอยู่ โอ้ยผิดพลาดประกันใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องภาพก็
ใส่
ในหัวปตีนเจ้านั่นเฮ้ย ภาพก็สิบ่คมบ่สัตว์ปานใดเนาะเพราะว่า เทิงอุ้มลูกเทิงถ่ายคลิป เออนี่เก็บหน่อยนี่ก่อน <laughs> พี่น้องเอ้ย ให้บอกใครเอาอัน มันอยู่เป็นโคมเป็นโคมพี่น้อง ให้บอกใครเอาไก่ทองเลย ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ น้ำบ่มาว่าเราจังขึ้นมา เก็บมาขี้หอยยามเช้า หอยโข่งพี่น้อง บ่เอามันน้อยโพดกะ มันพี่น้องสิเต็มกระปุกเลย ฮะ
เดี๋ยวนี่
พี่น้อง ไก่ทอง ไก่ทอง หลายอยากลงไหหน้าบ่หลายอยากลงน้ำได้นี่ หลายอยากลงน้ำบ่ลูก
โอ้ยนะ
ไม่ใช่เฮ้ย โอ้ยพี่น้องจ๋าขวมไปเบิด
มา ไหน ไหน ไปโบบ่
หวาย ล่าสุดพี่น้องขึ้นมือเอาขู่เรียบร้อย เพราะว่า มันเต็มกระปุกเฮ้ยจะหล่อไปแล้วแถวนี้ ฮะ มาเดี๋ยวผมแป๊ม
หนูน้อยกับแม่
ยังก็จะเก็บเบิร์ดเด้อสบะ
เก็บไปกดหัวมันเด้อ
ผมมาปอมแปมนะ ปอมแปมมา มันพี่น้องเอ้ย ไก่ทองก็อยากลงน้ำแม่
ห้อยแล้วเพราะตึงถึงยัง โอ้ใส่ช่อนั่นนี่ก็ไปแล้ว เที่ยงเอ้ย
มันขาดนั่นนี่คือบ่มีหมกหอยวะ บ่ทอหน้าเฮาซ้ำนะเฮ้ย
คุณข้อนั้น
เจออีกแล้วพี่น้องจ๋า
เช็ดไข่
ฮะ หน้าบูดแท้อยากลงน้ำวะ ว้าย พี่น้อง ได้คู่หนึ่ง ไก่น้อยเอ้ยบอมแปมเด้อ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วตกลงมาดอก บ๊ายบายมินโถ บ๊ายบายมินไป พันกีบ
ทานมื้อเช้าก็ให้ไล่เขามื้อแลง
ไม่มีอะไรเลย โบ กันดากมันนะโบ
พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ
กันดากนะโบ
ไก่น้อยเฮ้ยเอาไก่น้อยลงย่างด้วย
ว่าเปียกคอยคือ
เปียกข่อยพอวะ พี่น้อง ได้เครื่องกะขู่ เฮากะสิขึ้นเมื่อแหละพี่น้องจ้าเพราะว่า มื้อนี้มันเป็นวันศีลเนาะ สิพาไก่ทองไปเป่า สวยเลย ถ้าแม่นเลาะไปอีกก็สิได้อีกอยู่พี่น้องเอ้ย มันหักสวยแล้วเนาะ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องภาพบ่คมบ่สัตว์เพราะว่าทั้งย่างทั้ง อุ้มไก่ทองเนาะตอนแรกๆอะ ไก่ทองกะติง ขึ้นเมื่ออาบน้ำแล้วก็สิพาลูกชายไปเป่า ไก่ทองเอ้ยป่ะ มีแต่ส่วนไปพี่น้องเอ้ย
ปวดไหมตีบนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องที่สำคัญกะกดรับชมหน่อยเด้อเนาะเพื่อเป็นแรงเชียร์แรงใจ เฮ็ดคลิปต่อไป บอกใครปวดแขนบ่ไหวแล้วว่าซั่น <laughs> ลูกชายกับโตจม เปลี่ยนกันอุ้มพี่น้อง <laughs> ละ คิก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  คิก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  เว้ง เออคิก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  คิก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  เอ้ยกันนะมันกันนะ ไก่เอ้ย ไก่ทองเอ้ย คลิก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  คลิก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 